พามาดูที่ Lamborghini นะ Lamborghini ก็มาเต็มที่เลยกับการออก เอ็น เอฟ ที Marketplace ตัวใหม่นะโดยจอยกับ Wewe นะฮะก็เป็น เอ็น เอฟ ที Supercar นะของ Lamborghini ผมเห็นรูปแล้วมันเป็นรูปวาดๆไงไม่รู้แล้วก็เอ่อ อืมประมาณนั้นนะนะฮะสำหรับสายชอบ Lambo นะก็ไปดูได้นะฮะเอ่อแซมแบงแมนฟรีนะครับอันนี้ผมพามาดูไอ้ Meta Lawman นะครับคุณเจมส์เมอร์ฟี่นะที่มีประสบการณ์เรื่องของการว่าความมาตลอด สามสิบ ปีนะเขาก็มาคอมเมนต์คดีของคุณแซมแบงแมนฟรีเนี่ยบอกว่าตั้งแต่ทำคดีมาทั้งชีวิตนะสามสิบกว่าปีในชีวิตของผมเนี่ยผมไม่เคยเห็นใครโกงเยอะขนาดนี้ ใช้คำว่าโกงไม่ได้ผมไม่เคยเห็นใคร loss เขาใช้คำว่า loss สูญเสียเงิน วิ่งเยอะขนาดนี้นะจนกระทั่งต้อง bail out คือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเงินประกันตัวไม่ต้องสูงขนาดสองร้อยห้าสิบล้านโอ้โหกูงงนะแต่ว่า ถ้าเป็นภาษาไทยคือตรูงงนะกูงงมากนะประมาณนั้นเลยนะฮะโอเคต่อนะครับ Coinbase say is already compliant with เอส อี ซี crypto custody proposal นะครับ step ต่อไปนะครับ Coinbase เนี่ยเป็นห่วงมากๆเลยนะทุกคนข่าวนี้ค่อนข้างไฮมาทาง Coinbase ว่า เอส อี ซี เตรียมเล่น เอส อี ซี เตรียมเล่นนะเพราะว่าเล่น Binance Stablecoin ไปแล้วนะฮะจะตัดกำลัง Stablecoin มันก็เหลือ Stablecoin ตัวเดียวที่อยู่ใน ยู เอส ก็คือ ไอตัว ยู เอส ดี ซี เนี่ยแหละนะเตรียมพร้อมแล้วนะครับสำหรับ Coinbase Coinbase ก็แบบตั้งรับเต็มที่บอกว่าเฮ้ยไม่ต้องมาหาฉันนะฉันเนี่ยปฏิบัติตามกฎคุณทุกอย่างเลยนะคือพูดไปหา เอส อี ซี เลยนะออกสื่อแบบนี้เลยนะ is already compliant ก็คือปฏิบัติตามนะ compliant ก็คือปฏิบัติตาม ผมเนี่ยได้ปฏิบัติตามทุกๆอย่างเกี่ยวกับ custody proposal อะไรหมดแล้วนะประมาณว่าไม่ต้องมาหาผมนะ <laughs> ก็ตลกดีนะซึ่งถามว่า เอส อี ซี ฟังไหม เอส อี ซี Gary Gensler นะก็ไม่รู้อะถ้าอยากจะเข้าก็เข้าอะนะก็อืมผมก็ไม่รู้เหมือนกันจงใจจะเหลือ ยู เอส ดี ซี ไว้หรือเปล่าอืมเพราะว่าถ้าถ้าว่ากันตามนั้นน่ะถ้าไปจับ Paxos เอ่อเรื่องของการไป stake พวกอะไรนะพวก commercial paper เนี่ยก็ต้องบอกว่า ยู เอส ดี ซี มันก็มีอ่ะมันจะไม่ให้มีเลยไม่ได้นะก่อนหน้านี้มันก็มีก็จะเล่นย้อนหลังไหมล่ะมันไม่ได้ peg ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ดอลลาร์มาตั้งแต่แรกกันอยู่แล้วทุกๆตัวถ้าถ้าจริงๆถ้า บี ยู เอส ดี ผิดอ่ะบอกตรงนะก็คือ ยู เอส ดี ซี ก็ต้องผิดด้วยนะครับแต่ว่าถ้าไม่ไปจับ ยู เอส ดี ซี มันก็ค่อนข้างจะเลือกปฏิบัติอย่างชัดเจนอ่ะพูดกันตามเนื้อผ้านะ เพราะอย่าง บี ยู เอส ดี เนี่ยดูมันไม่น่าจะผิดอะไรเนี่ย มันก็ยังโดนไปจับเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็ไม่รู้ step แกรี่เกนสเลอร์ละตอนนี้เหมือนทำงานตาม เอ่ออันนี้กูรูคนอื่นพูดนะทำงานตามใบสั่งนะไม่ได้ทำงานตามเหตุและผลเท่าไหร่นะครับมีคนสั่งมาก็ทำตามนั้น อันนี้คือที่เขาพูดกันใน Twitter นะก็เอามาอ่านให้ฟังนอกเหนือจาก เอส อี ซี แล้วเนี่ยจะมี IRS ด้วยนะครับที่เตรียมพร้อมจะเข้าตรวจสอบวงการคริปโตนะฮะอืมก็เป็นอีก adoption หนึ่งที่ต้องระวังไว้นิดนึงนะเพื่อนๆแล้วก็ท้ายละใกล้จะจบละ เอส อี ซี นะครับก็ฟ้องครับโดควอนนะปรากฏว่าวันดีคืนดีนึกยังไงก็ไม่รู้นะอยู่ดีๆก็มาฟ้อง Terra Lab นะฮะบอกโดควอน misleading investor on Terra ยู เอส ดี stablecoin ประเด็นคืออะไรรู้ไหมเพราะเอ็นข่าวนี้คืออยากจะร้องว่า ทำไมเพิ่งมาฟ้องตอนนี้ <laughs> คือลูน่าเนี่ยมันแตกกันไปตั้งปีที่แล้วแล้วทำไมถ้าเป็นถ้าเป็นภาษาแบบเพื่อนกันนะทำไมมึงไม่ฟ้องตั้งแต่ปีที่แล้ว <laughs> ทำไมมึงเพิ่งมาทำ เพื่อเพื่อนักลงทุนเอาตอนนี้ป่านนี้นะครับตอนนี้ทุกคนแบบเลียแผลกันไปหมดแล้วนะตอนนี้เพิ่งจะมาฟ้องเอ่อ Terraform Labs นะครับบอกว่า misleading investor doesn't make sense นะฮะ <laughs> ข่าวล่าสุดเลยนะคือแบบ งงนะ คือทำอะไรไม่ถูกจังหวะเลยนะอืม อะไรที่อยากให้ทำอ่ะไม่ทำนะฮะ FTX เนี่ยไม่ไปยุ่งกับเขาเลยนะสงสัยเดี๋ยวมันไปฟ้องกันปีหน้านู่นแหละ misleading information อะไรประมาณนี้นะปีสองปีอ่ะทุกคนแบบ เออ เจริญนะตอนนั้นทุกคนก็หวังว่าเอ้ย เซกต้องเล่นแน่เลยไอ้โดคอนเนี่ยมันหายตัวไปไม่ไม่เมีย นะแล้วนี่เพิ่งจะมาทำเนี่ยมาทำอะไรตอนนี้เนี่ยแล้วมัวแต่ไปยุ่ง Paxos ยุ่ง Binance ไป อะไรอะ Kraken นะอันนั้นนะทำก่อนนะไอเนี้ยไม่ทำ ซึ่งโคตร obvious เลยนะครับความเสียหายเยอะแยะไม่ยอมทำ ก็นี่แหละคือสิ่งที่หลายคนบ่นนะใน Twitter นะว่า บ้าไปแล้วนะ <laughs> อันนี้ก็ความเห็นส่วนตัวหมดเลยนะเป็นการบ่นเฉยๆนะโทษที <laughs> Federal Judge นะครับ hint deny Sam Bankman-Fried any internet access condition นะครับก็มีความคิดนะมีรายงานนะครับบอกมาจากทาง Cointelegraph นะบอกว่าคุณศาลนะผู้พิพากษา Lewis Kaplan นะเตรียมพร้อมที่จะ ระงับการใช้อินเทอร์เน็ตพิจารณาระงับการใช้อินเทอร์เน็ตของคุณแซมแบงค์แมนฟรีบอกว่าในเมื่อซุกซนมากนักเนี่ยมีอินเทอร์เน็ตชอบไปล็อบบี้คนอื่นชอบไปคุยกับคนอื่นแล้วก็ทำให้รูปคดีมันเสียเนี่ยเดี๋ยวจะ ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตละนะอะไรประมาณนี้นะ <laughs> ล็อก access ของอินเทอร์เน็ตแทนนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มาสุดอ่ะอันนี้ Starbucks นะครับที่เมื่อกี้ผมบอก adoption นะระหว่าง Starbucks กับ Matic นะครับ Starbucks ก็ congratulation นะครับ เอ็น เอฟ ที stamp ตอนนี้ ขึ้นไปแล้วนะฮะสูงถึง สองพัน ดอลลาร์นะครับ piece นะฮะก็เป็นเป็นหนึ่งใน adoption ที่ผมยกให้ว่าเป็น เอ่อ เริ่มเริ่มเข้าเห็นท่านะเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยคุยเรื่องเอ่อ utility token พร้อมใช้จำได้ไหมครับว่า เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันไม่ใช่แค่งานศิลปะ เอ็น เอฟ ที มันเรื่องของการแจกแต้มแจก point ได้ด้วยนะฮะ Starbucks เนี่ยคือแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าเนี่ยแหละคือไอ้ utility token พร้อมใช้ใช้ เอ็น เอฟ ที เป็นการ stamp นะ เอ็น เอฟ ที stamp นะ stamp นู่น stamp นี่นะครับแล้วก็เหมือนจะประสบความสำเร็จนะแล้วก็สะสมแต้มเป็น เอ็น เอฟ ที เนี่ยแหละนะฮะแล้วก็มีความโปร่งใสนะอะไรประมาณนั้นโดยที่ใช้เชน Polygon นั่นเอง ก็เดี๋ยวอาจจะได้เห็นอะไรแบบนี้ในประเทศไทยมากขึ้นนะวันนั้นเราคุยกันถึง utility token พร้อมใช้ไประดับหนึ่งเลยนะฮะ